โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ
In a blaze in a maze full of competitors. My instincts are in sync, my only weapon, bruh. And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down, I'ma build it up. Up in the clouds, I ain't man. That's the sound of the victory.
ผมก็เล่น ผมเล่น Free Fire Max นะ
After it's all done, you remember me.
ครับ
Take it to the max, I'ma take it to the max, I'ma take it to you. What? What? I'ma
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวผมจะทำการลงที่หอนาฬิกานะครับ หอนาฬิกาครับ ปล่อยลงมาปล่อยลง ปล่อยลงครับ ผมเล่นสามนิ้วนะครับ โอเคครับ ไป เอ็ม โฟร์ แต่ผมทิ้งกระสุน เอส เอ็ม จี ก่อนครับ กระสุนมันเยอะเกิน เดี๋ยวผมปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ไปไหนแล้ววะท่านผู้ชม น่าจะหนีไปแล้ว นี่ท่านผู้ชมครับ ตาย ผมกะว่าผมจะเติมเอาคาตานะใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมกันเลยนะครับ คลิปรวมสุ่มสุ่มคาตานะนะครับ โอเคครับผม ขออภัยในเสียงเงียบนะครับพอดีไม่ไม่มีปัญหานิดหน่อย ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค แต่ที่ดูๆเนี่ย ผมก็พยายามวิ่งหาไอวอลอยู่ เพราะว่าไอวอลผมมีตั้งเอาไม่ใช่นี่หว่าเอ้า ไอวอลมีเจ็ดลูกนี่หว่า นึกว่ามีแค่สอง แต่ตอนนี้ผม วิ่งก่อน วิ่งหาที่ตู้เอาหนึ่งไงตู้แรก โอเคหน่อยมันเยอะ เยอะมากเลยคุณผู้ชมสองอัน แลกบอสสาม ผมจะแลกบอสสามเลยนะครับ เฮ้ย แต่ผมอยากได้คาตานะ ตรงนี้ก็มีปอสามนะคุณผู้ชมผมไม่ขึ้นไปดูก่อน ผมเช็คมาละเอียด เฮ้ย ผมห้าวผมห้าว ห้าวแต่กับบอทพอเจอคนจริงผมวิ่งอย่างเดียวคุณผู้ชม ตายตาย มีมอไซค์เฉย จะไม่เขายิงคนตรงไหนครับคุณผู้ชม กดผิดกดผิด มา ตอนนี้ ขี่รถหาคนก่อน คนไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆในจังหวะเนี้ยผมเนี่ย ขี่รถก่อน เฮ้ยผมผมไปเอาไอ้ดอกเฮ้ย คุณผู้ชมคนจริง ดันก่อน โอ้ระเบิดว่ะ โอ้เล่นค้าด้วยว่ะคุณผู้ชม โอเค ถ้าเวลผมจะขึ้นไปถึงเลขเจ็ดนะครับ โอ้คุณผู้ชมเวลไม่ขึ้น อะไรอ่ะเวลไม่ขึ้นอ่ะ ถ้างั้นผมจะทำคลิปแยกเลยนะครับ แล้วก็ จะมีคลิปสุ่มคาตานะด้วย จะเป็นคาตานะอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ คาตานะอันนี้นะครับ คลิปแยกสองสามคลิปเลยนะครับ แล้วก็คลิป แอล เอ ซี นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ